ถูกใจทั้งประเทศ หนิงปณิตาโปรยประโยคเด็ด โตมาถึงเข้าใจในเรื่องนี้ ได้ใจแฟนคลับไปแบบเต็มๆสำหรับหนิงปณิตาซุปตาตัวแม่ เจ้าของฉายานางร้ายหน้าเหวี่ยงที่เพิ่งจะผ่านมรสุมดราม่าชีวิตคู่ครั้งใหญ่มาแบบสดๆร้อนๆ เมื่อล่าสุดบนช่อง TikTok ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ชัดเจนมากว่า หนิงปณิตาเวลานี้ยังคงมีกำลังใจดี เข้มแข็ง ทั้งนี้ก็เพราะเนื้อหาในคลิปวิดีโอดังกล่าว เป็นโมเมนต์ขณะที่เจ้าตัวพูดถึงเหตุผลที่ต้องใช้ชีวิตต่อไป แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความทุกข์ พร้อมระบุแคปชั่นเด็ดโดนใจว่า โตมาถึงเข้าใจการไม่มีใครไม่เจ็บเท่าไม่มีตังค์ โดยในคลิปหนิงได้พูดว่า
คนเรานะคะจะทุกข์จะเศร้าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตต้องทำงาน เพราะยังไงชีวิตเราต้องเดินหน้านะคะ เงินจะทำให้เรา smooth วันนี้คำเนี่ย ในยุคสมัยเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ ไปทำงานค่ะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอถูกแชร์ออกไปได้ไม่นาน ก็มีแฟนๆ เข้ามาร่วมแสดงความเห็นส่งตรงไปถึงหนิงปณิตา นางร้ายคนโปรดกันอย่างคึกคัก อีกทั้งยังมียอดผู้เข้าชมสูงสุดถึง 2 ล้านครั้งในระยะเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยด้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ